สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ในเกม Bleach เช่นเคย เขาบอกว่าเสียงเบา เสียงพี่เบาใช่ไหม เราก็เลยปิดเสียงเกมไปเลย แล้วก็มา เอาแต่เสียงพี่บ่นคนเดียวแล้วกัน <laughs> วันนี้จะพาสตาร์ค UR สตาร์คไก่กาลาเล่ตัวนี้ ไปลงหอกัน เราไม่เคยเอาลงหอเลยนะ เพราะมัน จัดทีมลำบากไง มันก็เลยไม่ได้ลงไปในหอสักที ปกติตัวที่เราใช้ก็ จะมีอยู่ แค่นี้ อุน แทง คิสเกะ แทง แล้วก็ป้า ให้ป้าตาย เพื่อจะได้เอา passive ของป้า โกะไว้เอาไว้ลด fury โกะฮอนเอาไว้ ขโมย buff ขโมย damage กับลด เกราะ แล้วก็เนลเป็นตัว damage แค่นี้ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนให้สตาร์คได้มีหน้าที่ในทีมอยู่ ถ้าเอาสตาร์คลง ลองใช้ หอมังกรฟ้าดีกว่า งั้นเอาแทนป้าไปเลยดีกว่า ให้สตาร์คยืนหลัง แบบนี้ ว่าน่าจะ work อยู่นะ อ่ะ เราจัดของก่อน อันนี้ ก็เป็นรถ fury ก็เอาแค่ ไม่ต้องเอาคีย์หรอก เอาคีย์ออกไป เพราะมันยืนหน้า ใส่อะไรดี ใส่นี้ดีกว่า ได้ แล้วก็เอา อุราฮาร่า มันต้องมีเกาะไงอุราฮาร่าไม่งั้นไม่มีเกาะไม่มี มันยืนไม่ได้มันตาย เอาอุราฮาร่าไปเล่นคู่กับเนลไงเพราะเนลมันเลือดไหล แล้วอันนี้ก็ ulti เพิ่มเกาะให้ทั้งทีม ใส่อันนี้ หรือใส่นี้ดี แต่มันก็ไม่ตายง่ายๆใส่นี้ดีกว่า แล้วก็อุนสอง บล็อก ใช่ไหม ใช่ แล้วก็อันนี้สตาร์ท อ่ะ อันนี้แหละพิสเกะสวยละ โอเค โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะปิด damage ไม่ได้ เอานี้ มาให้สตาร์ค แล้วก็เนลเป็นใส่เป็น ไอเซน สีฟ้า <laughs> สีฟ้าน่ารักน่ารัก ดูดซับ damage 6% ดูดซับ attack 6% กับ def 6% <laughs> ก็ได้อยู่นะ ใส่ได้อยู่นะ ไม่ได้น่าเกลียดเลย ลองดูกันว่าจะเป็นแบบไหน เอาไปยืนให้มันได้เยอะ เริ่มเลย ถ้าไม่ work นี่ อย่าว่ากันนะ อยากเห็น damage สตาร์คใช่ไหม เราก็ไม่เคยเอาลงเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไง ปกติก็จะเล่นแต่ เอามา support ให้เนว เพิ่ม cri ทั้งทีม ให้เนวยืนหลัง เนี่ยมันต้องพึ่งไว้ลด fury ฝั่งข้าม โอ้ลด5ตัวสวยอยู่นะเนี่ย แต่ว่า โทชิโร่ไม่โดนเนี่ย ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้เมื่อกี้ลืมใส่นี่นะ ลืมใส่เจาะเกาะให้โกะฮอน เพราะว่ายิ่งสูงสูงอ่ะเกาะมันยิ่งเยอะเนี่ยปะตีเท่าไหร่ 200,000 200,000 400,000 ถ้าใส่เจาะเกาะมา ตีแรงมากเลยนะ ไหวไหมเนว โอเคได้อยู่ บอกเลยว่าครั้งแรกของสตาร์ค ไม่ตีคิสเกะเลย ครั้งแรกของสตาร์ค ดูว่าสตาร์คจะทำ damage ได้เท่าไหร่ อ่ะยิงไปก่อนเลย ปรับ2,600,000 ก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะ แต่ดูเนวนะเนวไอเซนสีฟ้า 6,600,000 ความแตกต่างเนาะ ความแตกต่างระหว่างเนวกับสตาร์ค ปรับที่เราใช้หอกมังกรฟ้ามันก็ดีอย่างหนึ่งที่การ combo แล้วมันแรงอ้าวร่วงไปแล้วหนึ่ง แม่ทำไมไม่ทำให้เนวมัน ติด fury ไปเลย เลือดไหลแรงอยู่นะเนี่ยสตาร์ก็มันจะยืนได้อยู่เพราะว่ามันมี passive ไง เราลองฆ่าโทชิโร่ก่อน อ่ะ ฆ่าไปก่อน ถือว่าด่านนี้มันยังไม่ยากเท่าไหร่ มันเลยยังยืนอยู่ได้ ถ้าไปเจอแบบ ด่านหลังๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ จะให้เอาสตาร์ตัว support ไปเล่น อีกอย่างโซไอเซนเราก็แค่ สีฟ้าน่ารักน่ารัก เดี๋ยวลองดูโกะฮอลโล ใส่เจาะเกราะ เพราะลงหออ่ะ มันไม่ใช่คีง่ายๆเหมือน arena เหมือนอะไรพวกเนี้ย ใส่เจาะเกราะอ่ะมันจะดีที่สุด จริงๆเคยเอาเกาะลองใส่ให้นิวนะ damage ไม่ได้ต่างจากเลือดไหลนะ ถือว่าแรงมาก เมื่อกี้เกาะฮอนตี damage สุดท้ายไป 200,000 200,000 400,000 เดี๋ยวดูตานี้ว่ามันจะตีสักเท่าไหร่ ต้องลุ้นไว้ให้มัน เห็นปะ ยิงแรงมาก เจ้าเกาะมีผลเยอะ โอเค มีตัวเดียวตัวหน้า เราก็ฆ่าตัวนี้ก่อน ถ้ามาฆ่าไม่ได้ก็ยังมีเกาะฮอนที่จะหวังพึ่งลด fury ของ skill combo เนี่ยเห็นปะ 500,000 500,000 700,000 โอ้ยเกือบตายเลยนะ โคตรแรง ด้วยการเจาะเกาะ เพราะยิ่งจากหลังๆเกาะมันยิ่งสูงไง พอเกาะมันยิ่งสูงปุ๊บเจาะเกาะมันก็เลยมีผล นี่คือสตาร์ค เด้งเลือดเกือบเต็มอ่ะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีสถานะ dot ตีโกะไว้ อ่ะยิงไปก่อนพวก มันจะไม่ไหวเอาหน้าตอนนี้ แรงจัด แล้วเราใส่หอเสือเนี่ย skill combo ก็เลยแรงขึ้นไปอีกประมาณ 20% ได้ หรือ 15 โอ้โหตายเลยเหรอ เนี่ยพอเราไม่ได้ใช้หอ อุ่น มันก็เลยจะ บางแบบนี้แหละ โอ้คีที แน่มันรู้ว่าตัวไหนต้องฆ่าก่อน ใครว่าบอทไม่ฉลาด บอทฉลาดเกิน แต่เมื่อกี้เราอุ่นเราตายก่อนด้วยแหละ มันเลยมีปัญหาให้ทีมไง ตัวหน้ามันยืนไม่อยู่ เหมือนเดิมฆ่าไปก่อน เนี่ย 1,800,000 ถ้าใส่คีมาแล้วมันไม่คีก็ประมาณไม่ถึงล้านนิดๆ โอ้โหรถฟูรี่อะไรเนี่ย ได้อยู่ ข้ามไปก่อนมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด น่าเกลียด ยิ่งเลือดเราเยอะแค่ไหนมันก็จะ แบบโดนหนักขึ้นเท่านั้น ไม่เท่าไหร่ ทำไมไม่ตีแถวกลาง ให้ฮอนได้ฟูรี่ซะหน่อย เก่ง เก่งมาก ถูกเกือบตาย ไม่ต้องแปลกใจด่านนี้มันด่าน ไม่ได้ยากมาก บัฟไปก่อน จริงๆเราจะเอาเนวเปิดก่อนก็ได้นะใช่ปะ เพราะว่าสตาร์จะได้แบบแรงขึ้นแต่นี้ที่เปิดสตาร์ก่อนเพราะว่าอาจจะบัฟคีให้เนวคี ได้สักนิดนึงก็ยังดี ดีที่ได้เกาะฮอน รถฟูรี่ โอ้โหสวย5ตัว ยัดไปสวย ได้ ฆ่ามันได้ไหมเนี่ย ฆ่าได้แรงจัด ต้องตายแล้วแหละ6-2ถ้าเราแพ้ก็ จบเลยวันนี้ไม่ต้องเล่นละ ครับ เบา กิจกรรมเบียคุยะน่าจะเหลืออีก3วันใช่ไหม กำลังคิดอยู่ว่า จะ เติมสักนิดนึงไหม แต่ถ้าเติมก็จะเติมเซิร์ฟ6นะไม่ได้เติมเซิร์ฟ73เพราะไม่รู้จะเติมไปเล่นใคร โอ้โหไม่ลดฟูรี่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครแบบว่า อยากจะเก็บของกิจกรรมของเบคุยะไปแลกเป็นหยกนี่ เราว่ามันไม่คุ้ม เราว่าเอาไอ้ ที่สุ่มอะ ไปสุ่มดีกว่า เพราะของที่สุ่มได้กับ หยก 4-5 พัน มันเทียบกันไม่ได้ ยก 4-5 พันแบบเดียวก็เก็บได้ละ แต่ของเนี่ยมันดีนะแบบใครได้ โมจิสัก10 อัน แลก เหรียญลุงสัก10 ชิ้นเนี่ย ยังไงก็คุ้มกว่า 4,000 5,000 หรือแล้วแต่ใครเล่นตามสะดวกเลย เราก็แค่แนะนำ นี่เลือดไหล2ทางดูดิว่าเกาะเราจะเยอะแค่ไหน แต่เราก็ จะล่วงได้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ จะรับ damage แบบนี้ได้ไหม โอ้โหแล้วใบน่าเกลียดน่าเกลียดมาก น่าเกลียดมาก ใบน่าเกลียดเกิน ยิงปับปับ ดู damage สตาร์ก่อน ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะแต่เนวมันแรงเกินไปนะเพราะมันใส่โซไอเซน ถึงจะเป็นสีฟ้าก็เถอะก็ยังแรงอยู่ดี ถ้าใครไม่มีงบก็แนะนำแค่สีม่วงพอ สีส้มมันจะ ชนเพดานไป หมายถึงว่ายิ่งดูดมาเกินมันก็มี limit ของ Attack ที่มันเก็บได้ไงว่า มันเก็บได้เท่านี้มันเก็บได้ประมาณนี้ไม่เกินของ Attack ของตัวที่ใส่ ก็คือ อาจจะดูดได้เร็วได้ไวขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าดูดได้เยอะมาก เพราะมันอาจจะมีแบบ limit ที่มันตั้งไว้ เอา skill combo ของ โกฮอนหรือเนลสักหน่อย เพื่อชัยชนะที่ชัวร์ขึ้น นะไม่มาเลย ไม่รู้นะตอนนี้ปิดเสียงเกมปิดเสียงเอฟเฟกต์ปิดเสียงเพลงหมดแล้วอะพูดคนเดียวเนี่ยแล้วเดี๋ยวไป อัดในตรงตัดต่อเอา อัดให้เสียงมันเด้งขึ้นมาเลย ใครมาบ่นว่าเสียงไม่มีอีกนะ จะไปซื้อลำโพงให้ใหม่แล้วนะ ไม่ได้เดี๋ยวมาทวงลำโพงกันใหญ่ จะพยายามทำให้มันดังขึ้น โดยที่เราไม่ เปิดเสียงเกมไม่เปิดเสียงเพลง ลุ้น ลด fury ใครมีอะไรแนะนำแนะนำได้เลยนะ เรา ตามอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว ขณะวันนี้มีคอมเมนต์จาก ต่างประเทศอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออกแปลไม่ได้เหมือนกัน เราก็เข้าไปอ่านให้แต่เราแปลไม่ได้แล้วก็น่าจะกดหัวใจแล้วก็ คลิกไลค์ไป แต่เห็นมีคนบอกว่ามันเป็นสแปมเพราะมันมี ลิงก์ให้กดด้วยแต่เราก็ไม่ได้กดใครอยากเผื่อไปกดนะ ถ้าใครเจอ ในคอมเมนต์อะไรต่างๆมันอันตรายพวกนี้เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ พยายาม save เข้าไว้ เรากดปุ๊บเงินในบัญชีหายไปนี่ แย่เลย แต่ของไม่เป็นไรหรอก ไม่มีเงินในบัญชี มันเลยไม่หาย ไป กี่ล้าน6 ล้าน อายุ แล้วดูชินจิกับ โอเคชินจิตาย เนี่ยพอมีตัวตายปุ๊บมันก็เลยได้ฟูรี่เพิ่ม ปับปับปับ ค่า แรง ก็ ไต่ไปเรื่อยๆก็น่าจะตันอยู่ที่579แหละ เพราะสวายเส้นสีฟ้าก็ไม่น่าจะสามารถทำอะไรกับ ความโหดของ580ได้ นอกจากรออัพเป็นสีม่วง สีม่วง4 ดาวนี่น่าจะไหวอยู่ แต่สีส้มก็ได้ แต่ตัวแทงข้างหน้าเราก็ต้องดีด้วย ตัว damage ข้างหลังอย่างเนวเราก็ต้อง อัพไปให้ได้สัก5 ดาวหรือ6 ดาวก็ยังดี ให้ได้ถึกๆเลยอะ ให้โดน damage ของ5ตัวนะมันแล้วเราไม่ตาย วันดีคืนดีเกมมันอาจจะ nerf 580ลงก็ได้ใครจะรู้ หรือไม่พวกเราเล่นไปเรื่อยๆหลายๆวันอัพกรอบไปเยอะมันก็จะสู้ไหวก็ได้ ฆ่าใครก่อนดีฆ่าไม่ได้เลย ไม่มี skill ลด fury ด้วย ไม่รอดหรอกตอนนี้นะดูแล้วเพราะแถวหลังนี่ฟูรี่อย่างเต็ม รถเกาะ ปาก ครึ่งหลอด โบะโอ้โหแข่งอีกขอบคุณ แหมมันก็เลือกตีถูกคนจริงนะ ลูเคียเมียน้อย อยู่กันครบเลย อยู่กันครบเลย แล้วก็ไม่มี ไม่ฟูรี่ไม่ได้โดนแข็ง ไม่รอดหรอก เล่นไป เอื้อ เฮ้ย นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆ ดูเลือดนิวดิ ไม่น่าชนะ ปาฏิหาริย์ติ่งเลือด ไม่มี skill เลย อาย skill ไปไหนหมด ขอ skill แบบเมลกับฮอนโลแค่2ตัว ตัวไหนก็ได้ ดีแล้วตอนนี้เป็น ไอเซนด้วย เราตีไปอาจจะโดน โกลาหลได้ ถ้าโดนโกลาหลนี่ก็น่าจะต้องกดออกเลยเนี่ย ตัวหน้าเป็นไอ้นี่ด้วย ตัวตายยาก ชาเอลอพอลโล มีชีวิตครึ่งโอ้โห ลดอะไรกันเนี่ย จะลด fury ด้วย skill ฮอนโลก็ต้องกะจังหวะดีๆให้มันไม่ตาย เพราะถ้ามันตายปุ๊บมันก็จะเด้งเลือดใหม่แล้วที่เราลดไปก็ไม่มีผล ติดพิษ อุ้ย มึงก็แรงเกิน ที่ปั้นเองไม่เห็นแรงแบบนี้เลย ของบอทนี่แรงชิบ อุตส่าห์ได้ดวงแบบว่าไม่โดนโกลาหลเลยนะ3 skill ที่เราต้องเปิดไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ให้เลือดไหลได้ เยอะขึ้นเนี่ยเกาะมันจะได้ เยอะขึ้นจาก คิสเกะ ซับ damage ได้นิดนึงอ่ะเกาะ ถือว่าช่วยได้เยอะเลย เบา เบาได้เบา ลดเกาะ เห็นปะมันเด้งฟูริจนเต็มเลยถ้ามันได้ทีวิต2เมื่อไหร่ใช้อพอลโล เพิ่ม damage โอ้โหโดนนี่ไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหโดนอีกตัวแล้ว ใช่ไหมใช่ ฟูรี่โดนอีกดิ โดนให้หมดเลยทุกตัวเลยจะได้ไม่ต้องเล่น ดี ฆ่าเองเนี่ยฆ่าเขาไม่ได้ฆ่าเอง เออ เออ เลือดไหลทำหน้า มัน นี่เนี่ย อีกด่านหนึ่งแล้วนะอีกด่านพอ น่าจะนานแหละ ถ้าเราวางตัวตามแผนของเราที่เราวางไว้ตัวไหนเป็นตัว sup เป็นตัวไหนเป็นตัว damage แล้วจังหวะไหนที่เราควรลด fury อะไรพวกเนี้ยมันก็จะดูง่าย แต่บางทีที่เราไม่ตรงตามที่เราคิดอ่ะ มันก็จะยากแบบ บอทกวนประสาทอ่ะ นี่ลด fury มันสวยๆ ต้องเอาอันนี้ออกไปก่อน ป้าเนี่ย เพราะมันจะปั่นป่วนทีมได้ ไม่ฆ่ามันให้ตายก็ต้องลด fury ด้วย skill combo อันนี้ไม่ติด ดูป้าอย่าโกหน สวย ดีมาก ไม่ติดสถานะ น่ะเพื่อชม ใช้ได้ skill มา อันนี้ อึบอึบอึบแต่ตาต่อไปเราจะโดนหนักมากเลยเนี่ย skill มัน ข้างหลัง3ตัวเนี่ย พอไว้ก็ตายไปแล้ว อู้แรงจัด อ่ะ ลด attack ไปอีก 15% โอ้แต่เกาะก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกัน ด้วยการที่เรามีตัวเลือดไหลเยอะ ฆ่าตัวไหนก่อนดี อันนี้ ดี นี่ดีกว่า ปักปัก ไม่ตาย ฆ่าเลยเนี่ยว่ะพอตัวอื่นฆ่ามึงได้ 2 กับ 5อยู่ดีจะสู้ได้ไหม นะ ยิงธรรมดาก็ได้ ไม่ตายว่ะ ได้ ก็โอเคอยู่นะสตาร์ โดนเลือดไหลที ฝั่งข้างก็ร้องอยู่ พอก่อนพอก่อน เราอัดไปเท่าไหร่ละอุ้ย20 กว่านาทีแล้วอะ น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่สำหรับสตาร์ตัวนี้ กับ stat เท่านี้ ในการลงหอครั้งแรกของเขา เราก็อัพตัวประมาณนี้นะ ไม่ได้อะไรมาก แล้วเจอกันในคลิปวันต่อไปนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย